สวัสดีครับวันนี้เราจะมา บอกวิธีการโหลดแพทเกมนะครับ แพทเกม โปร 2013 แต่อัปเดตเป็น 2019 2020 นะครับ 2020 ครับ ตัวนี้นะครับ เว็บตัวนี้นะครับ นี่ครับ กรอกไปก่อนนะครับ เว็บตัวนี้นะครับนี่ 2019 2020 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับแล้วก็มาโหลดได้เลยครับ นี่ครับก็จะเป็นตัวโหลดนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 4 แพทนะครับโหลดตัวไหนก็ได้ครับแต่ว่าผมโหลดตัวนี้นะครับ เข้าปึ๊บแล้วก็โหลดเข้าไปเลยครับ นี่ก็จะเป็นไฟล์นี้ครับ แล้วก็โหลดนะครับคลิกโหลดเลยครับ โหลด4ไฟล์ ครับ1 2 3 4ครับ แล้วก็ เมื่อโหลดมาแล้วก็จะได้ตัวนี้ครับ นี่นะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ4ไฟล์ มาแล้วได้4ไฟล์ตัวนี้ครับ เพื่อนๆก็มาแปลงครับ แปลงไฟล์หรือที่ตัวนี้ก็ได้ครับหรือว่าที่ตัวนี้ก็ได้ครับ เมื่อแปลงเสร็จปุ๊บก็จะได้ตัวนี้ครับ แปลงตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้มา คลิกเข้าไปดูครับมีอะไรบ้างครับ ในแพทก็จะมีอยู่2ไฟล์ครับก็จะมีไฟล์ที่เป็นแพทเกม เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับแพทเกมตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็น save นะครับ เป็น save เกมเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับ มีตัวนี้ก็เล่นไม่ได้นะครับ โอเคครับก็มีแค่นี้ครับ ครับ โอเคครับมีแค่นี้ครับแพท2020 ครับลงโปร 2013 ได้ครับเราสามารถที่จะอัปเดตเล่น นักเตะหรือปัจจุบันที่ย้ายปัจจุบันได้ครับ โดยที่ ไม่ต้อง ไปหาซื้อ 2019 อะไร 20 มาเล่นครับเราสามารถที่จะเอามาลงเล่น 2013 โปร 2013 ได้ครับเขามีแค่นี้ครับวันนี้ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาสอนวิธีการลง ว่าลงยังไง วิธีการลงนะครับแล้วก็วิธีการตั้งค่าต่างๆทำยังไงนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับถ้ามีอะไรก็สงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับจะมาตอบครับแต่ว่าถ้าช้าหน่อยผมก็ตอบครับ ครับขอบคุณครับ